คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งที่เราตามกันต่อแล้วเจอเรื่องราวแบบนี้เนี่ยโอ้โหคุณตาอายุเจ็ดสิบกว่ากวางคุณผู้ชมฮะที่อุดรธานีน่าสงสารมากอมรินทร์ทีวีไปเจอคุณตาแกนี้นั่งกินข้าวกับปลากระป๋องแล้วหน้าละห้อยเลยก็เลยเข้าไปพูดคุยคุณตาตาเป็นอะไรปรากฏว่าสิ่งที่ตาเล่าให้ฟังคือตกใจนะฮะเป็นคุณตาสายเปย์แล้วโดนสาวเสื้อแดงเททิ้งเอาไว้ข้างทางหนีไปกับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
คุณตาแกเล่าให้ฟังเลยนี่ในโทรศัพท์มือถือยังมีภาพให้ดูอยู่เลย ตาคนนี้ชื่อตาทองแกเล่าให้เราฟังคุณผู้ชมครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังสับมันสำปะหลังอยู่ที่ทุ่งนาท้ายหมู่บ้านแล้วโจโจขอดูภาพผู้หญิงคนเมื่อสักครู่หน่อยสาวใส่เสื้อคลุมสีแดงสวมกางเกงยีนผิวขาวหน้าตาดีอายุสามสิบกว่าๆมาหาปั๊บมาบอกว่า
ค่ะ
ช่วยไปส่งบ้านหน่อยได้ไหม พี่โอ้โหตาทองแกได้ยินแบบนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งบ้านให้ระหว่างทางตาแกขี่มอเตอร์ไซค์ปั๊บผ่านไปแถวบ้านฝางในตัวที่อำเภอเขาเรียกว่าอำเภอบ้านดุงอุดรธานีเนี่ยนะฮะแกบอกว่ามันผ่านบ้านเพื่อนพอดีก็เลยจอดแวะคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งปรากฏน้องผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้เอามอเตอร์ไซค์แกขี่หนีหายไปเลยฮะ
ค่ะ
คือแกบอกว่า ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยช่วยตามรถมอเตอร์ไซค์หน่อยได้ไหมผ่อนค่างวดหมดแล้วก็จริงแต่อยู่ๆมาเอามอเตอร์ไซค์ฉกไปแบบนี้กับตาซึ่งหวังดีใจลึกๆแม้จะอยากคุยอยู่ด้วยก็ตามเถอะแต่ว่ามาขโมยรถไปแบบนี้แล้วตาจะเอามอเตอร์ไซค์ที่ไหนไปใช้ลองไปฟังเสียงตาทองดูฮะ
บาดนี้มันก็ลงรถไป เฮียนอยู่ ลงรถไปเฮียนแล้วบาดนี้มันเลยโง่มาหารถ
ครับ
จังมันบอกอย่างเอารถไปหยังมันบ่ได้ยินหูมันหนวกแน่นะ จักว่า หูมันหนวกแน่บ่ได้ยิน มันนี่ขี่รถไปแค่บาย คุณแล้วบ่มาจักเทื่อบัด
นี่ฮะแล้วตาทองบอกโอ้โหคือแกก็ยังยิ้มฝืนๆนะนะกินข้าวกับปลากระป๋อง
ไปอยู่ไส
<laughs> บอกว่าถูกสาวเสื้อแดงจากที่ตั้งใจจะไปเปย์เขา
ค่ะ
สับลำมันอยู่
ถูกเทแล้วเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วยแบบนี้มันสุดช้ำจริง
หน้าบ่
โอ้ฟังแล้วน่าเห็นใจนะคะจนล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยมีคนแจ้งข้อมูลไปยังเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะที่เขาแชร์เรื่องนี้ตั้งแต่แรก
ฝากลำมันสิไปปลูก
บอกเห็นผู้หญิงคล้ายๆกับที่เป็นข่าวตอนแรกนะที่ว่าไปหลอกเอารถของคุณตามาน่ะ อยู่ตรงบริเวณริมทางค่ะเป็นริมทางถนนบ้านโนนสะอาดตำบลบ้านชัย
แม่นบ่
ยืนมืดๆอยู่คือไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ใช่ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูหน่อยสอบถามเบื้องต้นเธอชื่อเนนจริงๆด้วยค่ะอายุยี่สิบเก้าปี
สวัสดีครับ ไปไสเนาะครับ อยู่ไสครับเอาเว้าสู่ผมฟังแหน่บัดทีนี้ญาติพี่น้องอยู่ไสจังได
ถามว่าเป็นไงมาไงจะไปไหนเนี่ยบอกจะกลับบ้านที่บ้านหนองยางมีมอเตอร์ไซค์แต่มอเตอร์ไซค์น้ำมันหมด
เอาย่างๆหนีผมย่างๆหนีผม
แล้วอ้างว่า
น้องย่างสิกลับน้องย่างสิกลับบันดุงนี่
รถคันนี้ยืมมาจากตาพอจะขี่กลับบ้านมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดเลยเอารถไปคืนตาไม่ได้ค่อนข้างให้การวกวนนิดนึงนะคะฟังเสียงดูค่ะ
ครับ
ฮะ พ่อใหญ่ร้อนๆบ่อันเจ้าของรถคันนั้น แม่นบ่ เพิ่นไปไสล่ะพ่อใหญ่
หืม
เจ้าของรถไปไสล่ะ
เพื่อนหาอยู่อัน มองได้หรอ
เพิ่นถ่ายอยู่ไส
เป็นคนหลงทาง
โอ้หลง หลงทางบ่นี่ค่อยนำไปกลับไปหาเพิ่นบ่พ้อนี่ ว่าสิกลับไปหาพ่อใหญ่อยู่บ่ เสื้อแดงมาใส่ละเสื้อแดง
หืม
เสื้อสีแดงมาใส่ละ
แล้วกอดพิมพ์เหรอ
เออกวางน้องแนนเกาหัวอย่างเดียวเลยไม่พูดไม่จาดูงึมงำงึมงำยังไงไม่รู้
เธอเหมือนยังงงงคำถามอะค่ะ
เออ
ทางฝั่งคนที่เจอผู้สื่อข่าวแล้วก็ทางเพจบ้านดุงอัปเดตเนี่ยเขาพยายามสาถามให้ได้ความมากที่สุดนะคะจะได้รู้ว่าไปเอารถมาได้ยังไงแล้วก็ถ้าหลงทางจริงๆจะได้พาไปส่งบ้านถูกทีนี้พอเจอรถแล้วนี่รถคุณตาตาจำได้เพราะมันมีข้อความติดไว้ว่าโสดมานานแล้ว
ครับ อืม ฮะ โอ้โห สนใจไหมกวาง
ตาเลยจำได้ไงคะว่าเออเนี่ยคือรถของตา
อ่า อืม
อืมถ้าใครเจอรถสีน้ำเงินแปะสติกเกอร์มีข้อความโสดมานานแล้วยี่ห้อยามาฮ่าของตาทองแน่นอนล่าสุดเนี่ยทางแอดมินเพจค่ะเขาเป็นกู้ภัยนะเขาก็อาสาเอารถของคุณตาเนี่ยไปส่งไว้ให้ที่สภ.บ้านดุงก่อนจะได้ไปลงบันทึกประจำวันรับมอบอะไรกันให้เรียบร้อยส่วนนางสาวแนนก็มีผู้อาสาพาไปส่งบ้านในอำเภอหนองหานตาบอกว่าก็ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องอะไรหรอกคือได้รถคืนแล้วก็รู้สึกรู้สึกโอเคแล้วล่ะ
อืม ครับ อืม
แล้วจริงๆยังห่วงน้องแนนนะเพราะดูแล้วเหมือนเขาเบลอๆก็ไม่รู้ว่าแกกลับบ้านถูกอะไรหรือเปล่าตาบอกไม่แจ้งความดำเนินคดีค่ะเพราะว่าได้รถคืนตาพอใจแล้วให้อภัยน้องแนน
ฝากติดตามข่าวเที่ยงอมรินทร์ทีวีทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ที่นี่ที่เดียวครับ